ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ อย่าง <laughs> ที่ทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าใส่ชุดนักเรียนมาแบบนี้นะคะตู่ก็ต้องมาแต่งหน้าในลุคนักเรียนม.ปลายนั่นเองนะคะคลิปที่แล้วที่ทำเนี่ยก็เกิดมีการแบบว่าดราม่าขึ้นแบบยิ่งใหญ่นะคะ <laughs> แต่งขนาดนี้อย่าเรียกว่าไปเรียนเลยค่ะแต่งเยอะไปหรือเปล่าคะเราก็เลยแบบว่าเออเออก็ก็คงหนักไปจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคมาทำคลิปแก้ตัวนะคะซึ่งวันนี้นะคะตู่ก็เลยจะใช้เครื่องสำอางใน เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะคะเครื่องสำอางทั้งหมดที่ตู่เลือกมาเนี่ยจะเลือกในราคาที่ไม่เกินห้าสิบเก้าบาท ไม่หกสิบด้วยนะห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะแต่เรื่องคุณภาพค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวค่อยไปบ่นกันในคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์เครื่องสำอางทั้งหมดที่ตู่ได้ทำการซื้อมานะคะบางอันก็เป็นเครื่องสำอางที่แบบก็มีอยู่แล้วแหละโอเคก่อนอื่นเราจะมาเริ่มจากรองพื้นนะคะคืออันเนี้ยสองอันเนี้ยตู่เห็นใน Twitter นะคะที่แบบว่ามันจะมี แฮชแท็ก how to perfect ใช่ไหมแล้วก็เห็นไอ้สองตัวเนี้ยเอออยู่เขาบอกว่าเออดีไปซื้อใช้แล้วทีนี้พอตู่ไปในเซเว่นมันก็มีไอ้สองตัวนี้พอดีนะคะเป็นของยี่ห้อนามิหลังจากที่ลองไปเมื่อกี้รู้สึกว่าเออบางเบาแบบเหมาะกับสาวม.ปลายมากๆนะคะราคา ราคาเท่าไหร่เอ่ยจำไม่ได้สองซองนี้ราคาซองละสี่สิบเก้าบาทนะคะเห็นว่ามันถูกนี้ก็เลยเอามาแล้วก็ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นแบบว่าอารมณ์แบบ บี บี เนื้อครีมแป้งพับอะไรเงี้ยก็คือพอทาไปแล้วมันก็จะแบบแห้งเลยอะไรเงี้ยมันก็จะ matte ไปเลยช่วยในเรื่องของปกปิดคุมมันแล้วก็กันแดดส่วนตัวเนี้ยตู่ค่อนข้างชอบจากที่ลองเมื่อกี้นะคะเพราะว่ามันมันเป็นอ่าตัวเนี้ยมันจะเป็น makeup base นะคะเป็น makeup base ที่มันผสมผสานกับตัว primer แล้วก็ตัวเนี้ยเขาเขียนว่าเนื้อครีมอ่ะจะแตกตัวเป็นน้ำแร่ทันทีที่ทาพอเราอ่านคำนี้เราก็เลยแบบว่าอยากได้มากเพราะว่าอยากรู้ว่านางจะเป็นครีมหน้าแตก <laughs> หรือเปล่านะคะโอเคเราจะมาทาตัวนี้ก่อนนะคะมาดูเนื้อครีมนะคะไม่สีเนื้อ base เนื้อ base ของเขา ก็จะเป็นเนื้ออ่าเป็นเนื้อ base ผสม primer ที่ อ่าไม่รู้ว่าเข้ากล้องแล้วมันจะเป็นสีอะไรแต่ว่าคือถ้าเห็นด้วยตาเปล่าอ่ะมันจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะเป็นสีชมพูอ่อนๆเลยเดี๋ยวเราจะมาลองทาให้ดูนะคะนี่ก็เพิ่งทาครั้งแรกเหมือนกันนะรู้ยัง <laughs> ตัวนี้นะคะ เอ่อเขามีกันแดดด้วย เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกนะคะเห็นเขาเขียนว่ามีผสมแบบวิตามินซีกับกูต้าด้วยนะคะ โอเคค่ะต่อไปถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อยากจะหน้าแบบคุมมันคือคนที่หน้าไม่ได้มันมากอะ่ะก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะแบบไปทาแป้งได้เลยตอนที่เราซื้อมาแล้วเราก็เลยอยากลองคือเราไม่คิดว่าไอ้ตัวเนี้ยคือในความรู้สึกเราเราคิดว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยน่าจะเป็น base ที่แบบบางๆเป็น base ผสม primer ที่แบบแค่ทำให้เครื่องสำอางของเราติดทนนานแค่นั้นจริงๆตัวเดียวก็อยู่แล้วนะคะคือทาแล้วมันก็ดูแบบ เออเหมาะกับลุคใสๆเลยถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ลุคที่มันแบบดูโปรขึ้นดูคุมมันเลยอ่ะก็ลองหยิบตัวนี้มาทาดูแล้วกันแล้วก็จะมาลองทาซ้ำกันอีกรอบอย่าด่าหนูว่าหน้าหนานะคะวันนี้คืออยากลองของเฉยๆนะคะ ถ้ามันหนาไปก็ไม่ต้องใช้ข้ามข้ามตัวนี้ไปนะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็น บี บีเนื้อครีมแต่ว่าทาไปแล้วมันเหมือนจะแห้งจนกลายเป็นแป้งพับ อ่ะ เราจะแต้มไปน้อยๆ เขาเกลี่ยง่ายจริงๆนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบปกติคนหน้าแห้งเวลาทาที่มันเป็นแมตต์มันจะเป็นคราบใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยตู่ทาแล้วไม่เป็นคราบถือว่าผ่านนะคะสำหรับคนที่หน้าแห้งก็ใช้ได้คนที่หน้ามันใช้ก็ยิ่งดีเพราะว่ามันคุมมันนะคะต่อไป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 นะคะคือตู่พยายามหาแบบพยายามหาที่ปัดแก้มที่มันดีๆแบบ ในเซเว่นแต่ว่ามันไม่มีเลยทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าที่บ้านเรามีตัวนี้อยู่เป็นจุ๊บของมิสทีนซึ่งเราไม่รู้ว่าปัจจุบันอ่ะเขายังขายในเซเว่นอยู่หรือเปล่าเพราะว่าไปดูในเซเว่นแล้วมันไม่มีแต่ว่าตัวเนี้ยมันเคยขายในเซเว่นใช่ไหมซึ่งตู่ก็ซื้อมานานมากแล้วมันตกอันละห้าสิบบาทเท่านั้นก็เลยเอามารวมในคลิปนี้นะคะตู่จะมาทาแก้มโดยที่แตะนิดเดียวคือเข้าใจความส้มของมันว่าคือเรามีสีเดียวไงเข้าใจปะนึกออกปะว่าเรามีสีเดียวเราก็เลยพยายามทำให้มันแบบบางที่สุด เราพยายามแบบแตะมันอะแตะแบบไม่ต้องบีบไปนะแตะขึ้นมาแล้วก็ ฟาดไปที่แก้มของเรานะคะ หลังจากนั้นก็ตบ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 ไปที่หน้าของเรา แล้วก็ค่อยๆแตะไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจอย่าไปแบบว่ารีบอะแบบทีเดียวอยู่อะไรเงี้ยแบบว่าทาปื้ดเดียวกดเยอะๆแล้วทาลงไปคือมันจะแก้ไม่ได้นึกออกปะเราต้องค่อยๆทาไปทีละชั้นทีละชั้นจนกว่าเราจะพอใจว่าเออโอเคแบบนี้แหละที่เออแบบว่าแก้มฝาดกำลังพอดีอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปนะคะก็เป็นการทาแป้งซึ่งแป้งที่ตู่ใช้ในวันนี้นะคะก็ขโมยพี่มา <laughs> เพราะว่าลืมซื้อแป้งมานะคะแต่ว่าพี่บอกว่าซื้อไอ้ตัวเนี้ยมาจากในเซเว่นพรนะคะ แป้งพรนั่นเองเท่าไหร่วะ search แป๊บ ราคายี่สิบเก้าบาทปะ ราคายี่สิบเก้าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจอย่างที่ทุกคนรู้กิตติกิตติศัพท์ของกิตกิตติศัพท์ของนางดีนะคะว่ามันเป็นแป้งฝุ่นแบบ บี บี ก็คือมันจะเป็นแบบชะนีทุกคนที่ผ่านม.ปลายมาน่าจะเคยใช้ตัวนี้อยู่ ไม่แนะนำให้ เท แล้วปืบปืบปืบอย่างนี้นะคะคือโอ้ยลอยไปลอยเลยต่อไปนะคะนี่เลยที่เขียนคิ้วตัวนี้ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ว่าซื้อมานะคะด้วยราคาสี่สิบเก้าบาทเป็นที่เขียนคิ้วที่มาพร้อมกับ กลุ่มเราดินสอแบบนี้แล้วก็เป็นที่เขียนคิ้วของ ทเวล พลัส นั่นเองนะคะ มาลุ้นกันว่ามันว่ามันจะดีไหมโอเคเริ่ม ถ้าถามว่าดีไหมก็ถือว่าโอเคสมราคานะจ๊ะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นลิปมันเปลี่ยนสีของ เค เอ นะคะ ตัวเนี้ยคือแบบว่าใช้มาแบบตั้งแต่รุ่นบุกเบิกอะคือแบบนานมากอยู่คู่คนไทยอยู่คู่ชะนีไทยเด็กน้อยมานาน นี่แล้วก็ใช้ไปบ้างแล้วนะคะ เห็นไหมตัวเดียวอยู่ชมพูไปปะวะ ถ้ามันชมพูไปก็ไปแตะๆออกนะ โอเคค่ะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าที่แบบว่าใช้ของที่งบไม่เกิน ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ตอนสมัยม.ปลายก็ก็แต่งแค่นี้จริงๆนะ เออ ก็ไม่เข้าใจว่าคลิปที่แล้วจะแต่งเยอะไปทำไม ก็คลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนแค่นี้ดีกว่าปวดท้องมากเลยบอกทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ